พอกลับเข้าคุกไปอีกก็บอกปล่อยเพื่อนเราอดอาหารโอ้โหอดอาหารแต่ละตัวเนี่ยไส้บวมมาเลยนะนี่ อันนี้ กลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันต้องให้กำลังใจเขานะ คุณทรงชัยเนียมหอมเนี่ย คุณโอมเนี่ยแหละนะที่ต้องจุดเทียนกันวันที่สิบสามเนี่ยเดี๋ยวใกล้ถึงวันแล้วเนี่ย ยามว่างซึ่งไม่ว่างเนี่ย ท่านไป สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทลุงนะฮะ ผมก็ส่งรูปไปให้ท่านดูแหละพูดง่ายๆส่งรูปไปให้ดูรูปรูปต่อไปเนี่ยเจ๊เขียวสระแหน่เนี่ย ผมบอกรูปเนี้ยอ่ะรูปต่อไปนะรูปเจ๊เขียวชูป้ายอยู่เออเออเนี่ยผมก็เห็นเนี่ยเจ๊เขียว เจ๊เขียว หรือบางคนเรียกเขาว่ามิ้น ไปถามอาจารย์สุพนัท อาจารย์สุพนัทเรียกมิ้นกิโยติน ก็โดนไปคดีหนึ่งแล้วก็ไปต่อสู้กันแล้วกันในศาลนะฮะ ปรากฏ เขาก็ เข้าเรือนจำไปแล้วก็เรียกร้องประกันตัวพอปล่อยออกมา ปล่อยออกมาเนี่ยก็ต้องมีเงื่อนไขการประกันตัวถูกไหม อ่าปล่อยออกมาก็มาทำกิจกรรมแบบนี้ พอทำกิจกรรมแบบนี้ผมก็ถามว่าเอ้ย แล้วอย่างเงี้ยผิดเงื่อนไขการประกันตัวไหมผมไม่ทราบ ผมก็ส่งไปให้คุณโอมคนอื่นก็คงส่งอ่ะอีกเยอะเลย คุณโอมก็เลยบอกว่านี่เดี๋ยวจะไปถามตำรวจให้ แกอยู่พัทลุงเนี่ยอ่ะกลับไปรูปเมื่อกี้ พัทลุงนะมากรุงเทพไม่ว่าง ไปแจ้งความโน่นนี่นั่นเป็นพยานเสร็จกลับไปพัทลุงแกไปสภ.พัทลุงอีก <laughs> สามสิบพฤษภาคมนี่นะ ไปแล้ว บอกว่าแจ้งความดำเนินคดีนี่แกไปวันนี้เลยนะบ่ายสองหยกหยกรวดเร็วมาก ไปแจ้งความว่าเนี้ย คนเนี้ย คนที่ชูป้ายเมื่อกี้ เขาเคยถูก คดีหนึ่งหนึ่งหก นะ แล้วก็ถูกปล่อยตัวชั่วคราวออกมา เขาก็ไปแจ้งความว่าแล้วออกมาประกอบกิจกรรมกิจเวรแบบนี้มันผิดเงื่อนไขการประกันตัวไหมละเมิดเงื่อนไขศาลจังหวัดธนบุรีไหมห้ามเข้าร่วมกิจกรรมการชุมนุมอันกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไหมยุยงปลุกปั่นประชาชนไหมเนี่ย ขอบคุณคุณโอมนะฮะอันนี้ไม่รู้ก็ต้องไปต่อสู้กันในกระบวนการยุติธรรมผมไม่รู้ แต่ว่า ถ้าเงื่อนไขการประกันตัวมีว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ ห้ามเข้าร่วมกิจกรรมการชุมนุมอันกระทบต่อสถาบัน นะกิจกรรมที่ทำหลังจากถูกปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเนี่ยกระทบไหมยุยงปลุกปั่นไหม แล้วจะเป็นเหตุให้ สิ่งที่คุณทรงชัยคุณโอมเนี่ยไปแจ้งความเนี่ย แกยื่นหลักฐานเยอะแยะเลยนะไม่ต้องดูหรอกนะเยอะเป็นปึ้งแล้วมาเป็นแบบ เย็บมานี่หนาปึกเลยไม่ต้องดูหรอกอันนี้เป็นเรื่องของสำนวนนะฮะ ท่านก็รวบรวมหลักฐานทั้งทาง Facebook นะนี่นี่เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่ต้องเอาขึ้นนะนะเอาขึ้นแค่นี้พอแล้วนี่ท่านรวบรวมมาให้ว่าอย่างนี้เป็นใบ แจ้งความหนึ่งใบเออไม่ต้องดูนะเอกสารประกอบการแจ้งความสิบสองแผ่นคือแกแคปมาให้ดูเลยว่าแต่ละเพจแต่ละเพจที่ออกมาจากคุกแล้วเนี่ยมาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันผิดเงื่อนไขไหม มีแผ่น memory card บันทึกคลิปวิดีโออีกเพราะว่าไอ้พวกนี้มันทำแล้วมันก็โพสต์ หรือว่ามีการถ่ายทอดมีการไลฟ์คุณโอมแกก็เก็บหลักฐานไปแจ้งความรวมทั้งหมดในเอกสารเนี่ยสิบสี่แผ่นโอ้ยเนี่ยอันนี้เอาให้ดูไว้ว่าเดี๋ยวคอยดูว่า จะได้เป็นบรรทัดฐานว่ามันผิดเงื่อนไขไหมสังคมจะอยู่กันไม่รู้ผมเอากฎหมายเป็นหลักฮะ ถ้าคุณมีสิทธิ์ก็สิทธิ์นั้นก็ต้องอยู่ในอำนาจรัฐธรรมนูญที่ให้ไว้ถ้าทำได้ก็ทำ ทำผิดจะถูกจะผิดก็อยู่ที่ศาลเดี๋ยวถ้าเกิดกลับเข้าไปในคุกอีกก็อย่ามาโอดโอยว่าปล่อยตัวเพื่อนเราเพราะคุณได้รับโอกาสนั้นแล้วเช่นเดียวกับคนอื่น คนอื่นไม่ว่าฝ่ายไหนอะนะถ้าเขาไม่มีพฤติกรรม ผิดเงื่อนไขเนี่ยเขาก็ควรได้รับสิทธิการประกันตัวแต่ถ้าเกิดคุณใช้สิทธิการประกันตัวผิดเงื่อนไขผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกคุณจะอดอาหารจนไส้บวมพุงป่องยังไงเนี่ย ตรงนั้นก็แล้วแต่คุณแล้วกันก็ต้องบอกว่าเรื่องของมึงเออ อ่ะ คนดูว่ายังไงช่วยดูหน่อยตกลงลุ้นๆซิว่าตกลง จะ กลับไปกินข้าวฟรีไหม จะต้องมีกิจกรรมปล่อยเพื่อนเราอีกไหมเออถามดูถามดูฮะเดี๋ยวสอบถามศาลประชาชนก่อนนี่ ในโทรทัศน์นี่เป็นศาลสถิตยุติธรรม ในฟักบุ๊ก ยูทูบเนี่ยศาลประชาชนบอกสิว่ายังไงเออเพราะว่าคนดูรู้หมดแล้วล่ะเห็นหมดแล้วกิจกรรมพวกนี้นะกิจกรรมกิจเวรเนี่ยนะ มากันต่อ